กราบงามๆค่ะ มาช้าแต่มานะคะสำหรับ Mitsubishi XFORCE กระแสตอบรับดีมากๆเลย คันนี้ดูออกไหมคะว่าเป็นรุ่นไหน ก็คือรุ่นรองท็อป Ultimate นั่นเอง ราคา 139,000 บาทเท่านั้น คันนี้มิตซูเขาให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวยุ้ยจะแนะนำให้ค่ะ กระจังด้านหน้าสีดำเงาตัดด้วยสีควันบุหรี่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ไฟหน้าแบบ T-shape เป็น LED ค่ะสำหรับรุ่นนี้รุ่นรองท็อปจะไม่มีโลโก้ที่ฝากระโปรงแบบนี้นะคะ ยุ้ยติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าไปค่ะ ล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว พร้อมดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลย และยังไม่พอ มีระบบ AYC สมดุลการเข้าโค้งทำให้รถเราเข้าโค้งได้อย่างปลอดภัยค่ะ ด้านข้างสวยงามไหมคะ ยังไม่พอนะคะ ระบบความปลอดภัยยังมีกล้องมองภาพรอบคันด้วยนะคะ พร้อม blind spot ค่ะ ช่วยให้เวลาลูกค้าเปลี่ยนเลนนะคะ ปลอดภัยนะคะ มีทั้งสัญญาณไฟเตือนที่กระจกมองข้าง และมีสัญญาณเตือนภายในรถด้วยนะคะ ด้านหลังพร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลาม มาพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลัง พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมาพร้อมกับกล้องมองหลังขณะถอยออกจากช่องจอดค่ะ ประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ค่ะ สามารถเตะเปิดปิดได้นะคะ และสั่งการเปิดปิดผ่านรีโมทได้ หรือสั่งการเปิดปิดที่คอนโซลหน้าได้เลยนะคะ หรือเปิดปิดที่ประตูฝาท้ายเองก็ได้ค่ะ สามารถตั้งค่าความสูงเปิดปิดประตูฝาท้ายได้นะคะ พวงมาลัยแบบ 3 ก้านสปอร์ตมากค่ะ ด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ เป็นระบบ Adaptive Cruise Control ค่ะ เป็นระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันค่ะ และคันนี้มีกล้องมองภาพรอบคัน สามารถกดดูที่หน้าจอแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือเวลาเราใส่เกียร์ถอยนะคะ ก็จะโชว์ที่หน้าจอเพื่อความปลอดภัยเลยค่ะ ด้านซ้ายของพวงมาลัยสามารถปรับเสียงลดเสียงนะคะ และตั้งค่าออปชันความบันเทิงต่างๆ ได้ค่ะ จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ LCD ค่ะ หน้าจอทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อม Web Link ค่ะ ซึ่งสะท้อนภาพจากมือถือดูที่หน้าจอได้เลยนะคะ ตั้งค่าภาพพื้นหลัง การตั้งค่าต่างๆของตัวรถนะคะ ระบบแอร์แยกอิสระ 2 ทิศทางค่ะ มีระบบฟอกอากาศภายในรถ Nano EX ด้วยนะคะ ถัดลงมาเป็น Wireless Charger สามารถวางมือถือชาร์จได้เลยค่ะ ยุ้ยชอบดีไซน์การตกแต่งมากเลยค่ะ เป็นการใช้ผ้านะคะมาตกแต่งภายในรถนะคะ บอกเลยว่าดูทันสมัยมากๆนะคะ และคลาสสิกไปในตัวค่ะ ซึ่งผ้าตรงนี้นะคะ เป็นผ้าที่เคลือบมาแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเวลามีน้ำหกอะไรต่างๆหกนะคะ ว่าเขาจะเลอะเขาไม่เลอะแน่นอนค่ะ น้ำจะกลิ้งอยู่บนผ้าก่อนนะคะ จะไม่ซึมเหมือนเสื้อผ้าเรานะคะ เกียร์ไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้า และระบบออโต้โฮค่ะ จุดเด่นของ XFORCE นะคะ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 7 ได้โหมดเลยค่ะ โหมดชาร์จ โหมด EV โหมด normal ซึ่งเป็นโหมดที่ประหยัดที่สุดเลยนะคะ ถ้าฝนตกก็ไปที่โหมด wet ได้เลยค่ะ โหมด gravel นะคะ ทางขรุขระนะคะ โหมด tarmac นะคะ ทางลาดนะคะ ที่เป็นทางโค้ง mud นะคะ ลุยๆเลยนะคะ กระจกมองหลังแบบตัดแสงค่ะ การตกแต่งภายในนะคะ ดีไซน์เรียบหรูมากๆ ทันสมัยที่สุดเลยค่ะ ที่พักแขนสามารถเป็นพื้นที่เก็บรักษาอุณหภูมิขวดน้ำเครื่องดื่มของเราได้นะคะ เบาะหนังตัดด้วยเส้นสีน้ำตาลออกครีมๆนะคะ ดูร่วมสมัยคลาสสิกมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังแบบ heat guard นะคะ ซึ่งจะไม่ดูดซับความร้อนนั่นเองค่ะ
โปรโมชั่นสุดคุ้มเดือนนี้รับไปเลยดอกเบี้ย 0.99% 4 ปีค่ะ มาเป็นเจ้าของ Mitsubishi XFORCE ก่อนใคร จองโปรโมชั่นและจองคิวรถที่ช่องหน้าโปรไฟล์ยุ้ยหรือโทร 0924364996 หรือ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ